เปิดฟ้ามากับพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง ฝนตกมาละ อุกอ่างนำพี่น้องเอ้ย ตกซุมื้อซุเว็น โพดโพว่าฝนเนาะ บ่ได้อุกอ่างหยังพี่น้องเอ้ย อุกอ่างย่านหม่องนี่อย่างเดียวพี่น้อง หม่องอยู่เฮานี่แหละพี่น้อง จักสิไปลี้อยู่ไสบาดนี้ ฝนตก
ลี้เฮ็ดหยัง อยู่ปกติแหละ
ลูกชายก็นอนอึละละละอยู่ เบิ่งแม่จักหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หม่องอยู่ลูกชายเพิ่นก็โป้คักอีหลีหลอ เปื้อนพี่น้องเอ้ย
น้อยฝนตกก็ได้เข้า
จักหน่อยฝนตกก็เข้าอยู่ในเฮือนพี่น้อง อยู่หม่องนี้บ่ได้ดอก ฝนสิฮั่วใส่ สาวการ์ตูนเฮ็ดหยังสาวการ์ตูน
สบายดีพี่น้อง
จักหน่อไม้พี่น้อง
จักหน่อไม้ ไปหามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ
นางขาวมันพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายตอนไปหายากเนาะ บ่มีไผเอาน้องนำโชค
ไปหาผู้เดียวก็
เพิ่นไปหาอยู่ผู้เดียวเพิ่น หาอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย
บ่ได้หาไกลเฮือนได้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
หาอยู่ป่านางขาวๆ พี่น้อง ชั่วอยู่ป่า แกงเบิดห้อยแซ่บปานหยัง
ปาด แกงเบิด บ่ได้เบิดได้กินเลย
บ่หมดก็อย่าเนาะพี่น้อง กินคือเก่า เฮาสิเบิ่งก่อนพี่น้อง มืดฝนนะ ต้นมันกำลังสิมาพี่น้อง ฝนกะอุกอ่างละข่อยละ ข่อยจะไปลี้ไสบาดนี้ มืดฟ้ามืดฝนนี่ข่อยย้านแฮง
เจ้าเป็นหยังเจ้าคือลี้
อ้าว บ่มีหม่องอยู่เนาะ เฮือนก็พอปานนั้นแล้วเนาะพี่น้อง คือเห็นแล้วมันฮั่ว
น้อยก็เฮือนเฮา
มันฮั่วพี่น้อง บ่แม่นมันน้อยแล้วมันฮั่ว มันฮั่วลงมาใส่หัวข่อย
น้อยก็บ้านเรา
เบิ่งพี่น้อง ทางลุ่มน่ะเขาเจ้า
ตกกล้าอีกแล้วสาม
ป้าแล้วตกกล้าพี่น้อง หลานชายกับน้องเขย หลานเขยว่าผิด แม่นน้องเขยว่าผิด หลานเขยเนาะพี่น้อง หลานเขย หลานเขยกับน้องชายเพิ่นตกกล้าอยู่พี่น้อง กล้าเขียวอมทมเลยพี่น้อง สิได้ดำแล้วเพิ่นน่ะ ฝนตกมาแฮงก็ได้ดำแล้วพี่น้องเอ้ย กล้าเขียวอมทม ได้ดำเนาะ ดินน่ะสุบหมดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาใส่ โต สุบเลย จากเฮาใส่ประมาณหลายเติบเลยพี่น้อง โสดเลย พอดินมันบ่แจบเนาะ มันก็เลยสุบ ฝนห่ำมาเนาะ สิได้ยินเสียงรถเสียงสนั่นอยู่พี่น้อง เพิ่นเอากล้า ฝนตกลงมาแล้วก็เอากล้านะ เพิ่นเตรียมเอากล้าพี่น้อง หว่านกล้า ยามนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เหลียวไปทางใดก็ใบไม้ ใบไม้เขียวอมทมพี่น้องเอ้ย ใบไม้ ใบหญ้าเนาะพี่น้อง หญ้าเขียวอมทม บรรยากาศบ้านเฮาเนาะพี่น้อง บ้านนอกบ้านนา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิตกแฮงหรือบ่มื้อนี้พี่น้อง มันตกมาเมื่อกี้นี่ก็บ่แฮงปานใด ฝอยๆ เนาะพี่น้อง มันสิตกลำหรือบ่ ฝนก็ฝนตกคู่มื้อพี่น้อง แต่บ่แฮงปานใด พอดีไปยากพี่น้อง พอดีเปื้อน เซอะแซะเนาะ ถนนหนทางกะ กำลังยียานางพี่น้อง
อีนำโชคอีแม่
ยานางเขียวพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้พี่น้อง เขียวอมทมอยู่ เฮายีเอาพี่น้อง เฮาบ่ตำ ตำมันเป็นใบ บ่อยากแซ่บ
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ว่าบ่อยากแซ่บ
แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงพี่น้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง เกลือพี่น้อง ใส่หมากพริก ยานางเฮาตำ เฮายีเอาแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ยีเอา มันสิเขียวอมทมเนาะพี่น้อง
อาหารแนวอื่นบ่คิดอยากเนาะ แกงหน่อไม้ยังคิดอยากตลอด
ครับ อาหารประจำเฮาพี่น้อง แกงหน่อไม้พี่น้อง ของแซ่บบ้านนาพี่น้องเอ้ย
เราบ่ได้กินสองสามมื้อแล้ว อยากกินแกงหน่อไม้เด้
นี่พี่น้อง
นี่ว่าบ่สอแล้วก็ โอ้ย แซ่บเลย นัวๆ
ใส่ปลาแดกของ
แซ่บๆ นัวๆ
ใส่ปลาแดกอาหารของบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ต้องใส่ปลาแดกแกงหน่อไม้ เขียวอมทมอยู่พี่น้อง
เขียวอุ้มทุ่ม
หน่อไม้อย่างเดียวแล้วพี่น้อง บ่ได้ใส่หยัง ใส่แนวอื่นก็บ่แซ่บดอกพี่น้อง แกงหน่อไม้
บ่ใส่พี่น้อง ไม่เน้น
ก้อยลูกชายนะเฮ้ย เลี้ยงหาพ่อกับแม่นะ เบิ่งเด้อลูกชายจ้ะ
โชคเอ้ย ลูกชายนอนเป็นอยู่เปพี่น้องเอ้ย
ใครอยู่เป อยู่แค่
อยู่แค่
แกงกินสองคนพี่น้อง เต็มหม้อ จักหมดบ่หมดเนาะพี่น้อง
ไป ไป ไป
หืม
ใส่เลย ใส่ข้าวเบือ
บ่แล้ว กำลังใส่ข้าวเบือพี่น้อง
ไม่ใส่ปลาแดก ให้ปลาแดกเบิดกินนะ จังใส่ข้าวเบือพี่น้อง กะใส่มันสิเหม็น หมากพริกเฮากับหมากพริกเขียวตำก็เลยบ่มีสีพี่น้อง แกง
บ่มีสีมีสัน แต่ว่าแซ่บพี่น้อง ใส่เกลือแล้ว
ใส่ทำไมเกลือ โอ้ย
ใส่แป้งนัว
เขาใส่ปลาแดกแป้งนัวซื่อๆ ข้าวเบือซื่อๆ แกงหน่อไม้นั่น
บ่
ใส่เกลือก็เค็มหั้นแล้ว
ใส่แป้งนัวพี่น้อง ป๊าด สองช้อนทัพพี
เสร็จแล้วเรียบร้อย กินแซ่บๆ ด้วยกันพี่น้อง แล้วล่ะ
แค่นี้
ซ้ำนี่แล้วแล้วเลยเด้
มีพริก มีพริกรออีก ใส่ลูกโดดอีกบ่
ลูกโดดสองลูก ให้เจ้าโดดโดดโดดดง
แซ่บๆ นำกันพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แกงหน่อไม้เอ้ยตุ้ยพี่น้อง น้ำบ่มี มีแต่ข้าวเบือพี่น้อง กับผักลิ้นม้า อ้าว ผักลิ้นม้าหยัง
ลิ้นไม้
ผักลิ้นไม้พี่น้อง หมากกระถินพี่น้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง เปิดกิน
สบายดีพี่น้อง อีกรอบพี่น้อง กินข้าวเที่ยงแล้วกันนะพี่น้องเนาะ
เที่ยง
ถ้าบ่อยากกินข้าวก็กินแกงหน่อไม้ก็ได้พี่น้องเนาะ
แกงหน่อไม้เล่นๆ บรรยากาศฝนอยากตกเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
บรรยากาศดีๆ พี่น้อง
ฝนอยากตกมื้อนี้กะ
ฝนอยากตก หมากกะบกอยากหล่น
อีหยังอีกวะนี่
จะว่าเนาะ
แกงหน่อไม้พี่น้อง ใบลิ้นฟ้าพี่น้องเอ้ย มีผักกับเนาะ
มันบ่ผักปิ้งกรอบแซ่บ
กรอบบ่น่ะ
ใบลิ้นไม้ บ่ขอผักหยังหลาย มีใบลิ้นไม้ ปิ้งกรอบๆ ยำกรุบ
บ่ได้พี่น้องวะ เดี๋ยวหาก่อนพี่น้องเอ้ย มันน่ะพี่น้องเอ้ย มันเห็นนั่นนะพี่น้อง เห็นยัง
มาเลย สิอิ่มเลย
อิ่มโลดเนาะ สิไม่ว่าแท้ ข่อยบ่ทันได้กินจะสิอิ่ม
ข่อยกินข่อยก็อิ่ม
ตั้งกล้องทันได้เนาะพี่น้อง
ข้าจะตั้งกล้องเมียกินเบิดเลย ให้บอกว่าไว้พี่น้องเนาะ
ตั้งกล้องบ่ทันได้ ยับไปนิดนึง
ยับไปไส
ยับไปหน้า เอากระโตกยับไปหน้านิดนึง โอเค
เอากระโตก
กิน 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 กิน
บอกไปแล้วอิ่มเลยนะ
เป็นสีมืดๆ พี่น้องเอ้ย มืดฝนพี่น้อง
มืดฝน
ฝนก็อยากมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนสิห้ามหัวแล้วพี่น้อง ข้าวกิน
ย่านยังก็ฝน หน้าฝนเลย อ่ะ ไปเลย เข้าไป
นั่งก็บ่ได้บัดนี้พี่น้อง เอาไปทางนี้ สวัสดีพี่น้อง อีกรอบนึง แกงหน่อไม้กินเล่นๆ พี่น้อง บรรยากาศฝนอยากตกพี่น้อง นั่งข่าวมัน เอาจับเอาช่วยพี่น้องเอ้ย
จับบ่เผ็ดนี่ เอาผิดดิ
โอ้ บ่ได้นั่งตื่นต้องไป
แกงหน่อไม้กับหมากกระถินเข้ากันอำลำเนาะ
ใบลิ้นฟ้าให้แซ่บเนาะ นี่จะขมลำๆ เข้าไป
ต้มหน่อไม้ว่ะต้มจืดๆมาของแก้มผัวแก้มคมๆว่ะแล้วอะไรเนาะพี่น้องเนาะ
เข้ากันทั้งเนาะ จืดกับขมกับเข้ากันนะพี่น้อง
มันซุกมันไว้
เป็นหยัง
ไปเรื่องแห้ง
หึ
ไปเรื่องแห้ง
คือใหญ่แท้
จักไง ตอนร้านเขาได้ค่ะ
หึ
ก็ว่าซ้ำนิ้วมือเนี่ยอันหนึ่ง หวานหวานเลยค่ะ
หึขม
มันผมดอก
ขมเนาะ
ตัวข่อยค่ะ
มาเจอนะพี่น้อง
เชื่อบอกข่อยเคยเห็นแต่บ้าน
หวานเนาะมันคือหวานแท้ มันกินบ่ได้มันขมไปแบบคือหวานเนาะ
หน่วยน้ำขาว
จากตุนให้พี่น้องญาติกินทำไมนะเต็มถ้วยยังญาติอยู่เนาะนอนเดียวนะ
เนาะอะไรตัวไง
น้ำบ่ไว้หมดแล้วเนาะ นอใหญ่นอเดียวเลยเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้ ญาติกัน
ยังยากคักแล้ว ไม่ได้เดียว ไปกิน
แกงมันกินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง
ของนั้นมันแม่น กินยามนั้นก็แซ่บยามนั้นกินมื้อนี้ไปแซ่บมื้ออื่นบ่ได้ดอก
บ่แม่นนั่น อย่าแต่คนมัก
แม่นว่ากินมื้อนี้โอ้ยมื้ออื่นสาวแซ่บแกงหน่อไม้
แกง คนบ่มักก็บ่แซ่บคือเก่าแหล้วเนาะ แต่บ่าวผู้ไทยมักกิน
ของน้อย น้อยคนก็สิบ่มักแกงหน่อไม้ ส่วนหลายๆมีคนมักแกงหน่อไม้แม่นบ่พี่น้อง
มันบ่มักดอก ไปที่นอกมันบ่เคยกินน้ำไม้ดอก มาเด้อ
นะเออ มันไม่ใช่เกือบ
แซ่บมันบ่ บ่มีหยังใส่คือแซ่บอ่ะ เจ้าแกงบ่เผ็ดแด่มันแซ่บแกงบ่เผ็ดมันเผ็ดหลายกินยากหน่อย
ไม่ได้เผ็ด
มื้อนี้แซ่บ มันหวานเนาะ
ตัวนางขาว
ด้วยอยู่
หน่อยนางดินเด้ เขาขวดขึ้นมาจากดินมันก็สิหวาน คันถ้าซับตัวเจ้าจุกจิเล็กมันก็สิบ่หวานไป มันขม
แม่นนั่นแหละสังเกตเฮา หาหน่อไม้ยามนั่นเนาะ แต่หน้าแล้วนะ มันบ่อยากคมต้มกันเนาะ
ขม
มันขึ้นมาเลย มันคือเฮาซ้อเด้ นอกจากหน่อไม้หวานจังสิหวานเนาะ
บ่หวานก็บ่หวานนะ คิว
คิวบ่ เคยกินนะ
เคยแล้ว แต่กี้อยู่กรุงเทพก็ซื้อแต่หน่อไม้หวานเด้อ แกงกิน
บ่มีหยังกับพี่น้อง แกงหน่อไม้ล้วน
ๆ แม่ ซั่นสิว่าแกงหน่อไม้ว่าซั่น
บ่มีปิ้งเขียดปิ้งปลานะพี่น้อง เขียดก็มีแต่บ่ปิ้ง
กินแต่แกงหน่อไม้นี่แหละดีแล้ว ล้วนๆ
แม่นอยู่ คือหยังวะ
บั้งไฟ
หยัง
เฮ็ดบั้งไฟ
บั้งไฟ
มาแม่
มาเด้อ เอิ้นหลานชายพี่น้อง มาแต่เอากล้า ไม่ได้เอาดอก ไถซื่อคาดซื่อ บ่ได้หว่านดอกหลานชาย บ่หว่านคือเก่า มาแต่จะคาดแล้วแล้วบ่ คาดอยู่
เข้าแล้ว มาหน่อยไหม
กินข้าวเพลหรือกินข้าวเช้า
มาหน่อยไหม
เดี๋ยวเขาย้ายตรง
มากินเด้อ อยากอายกล้อง
หลานชายอายกล้องพี่น้อง เข้ากล้องตลอดช่วงนะ บาดมันบ่เคยแล้วอายเด้บาด ได้ยินสบายดี สบายดีคักหรือยัง จักเท่าใด มาเลย จักนาทีละ
8
ฮะ
8 มื้อวานนี่ก็กินอยู่บ้านอันนาสาง
ไปไส
นะ ไปไถนา
อยู่ไส
ไถนาซอยผู้สาว
กัดโทษโทษ
โอ้ ไถนาจับงัด
แม่เว้าแล้ว เจ้าไปเพิ่นก็ไถนาเหรอ
ไถนาซอยผู้สาวเพิ่นน่ะ
ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าติดใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี